เอลิ เอลิ
ว่าไง
อันนี้เขาชื่อลิลลี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะฮะ สวัสดีครับ
อันนี้น้องสาวเขาชื่อเอลิ เอลิ
ว่าไง
ทำไมทำเสียงงั้นนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
ลืมน้อง เธอ แป๊บนึงนะเหมือนเขาลืมอะไรบางอย่าง
อืม
เอาพี่เฮโทรมาด้วยเหรอเมื่อกี้ ฮัลโหล
ชิโมชิ
อยู่ไหน
อูเรนเรนเขียว
แล้วเราจะไปไหน
น้องไปตกปลาเสร็จเมื่อกี้
เนี่ยพี่อะไรจะไป
พี่ไปตกไหมอะ
เนี่ยกำลังไปเนี่ย ไปเจอที่นู่นไหม
มารับน้องดิมารับน้องดิ
เราก็เอาร้อยยี่สิบโลไปสิ
เอ้าก็คือก็คือแบบมารับน้องไม่ได้เลยเหรอ
แล้วทำไมเราไม่เอาร้อยยี่สิบโลไปล่ะ
ก็คือน้องอยากให้มารับก็คือไม่ก็เอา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 ก็ก็ไม่อยากมารับน้องเหรอก็อยากให้มารับอ่ะ ก็คือมารับน้องไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกให้เอาร้อยยี่สิบโลไป
ก็อยากให้พี่ขับให้อยากให้น้องอยากสอนมันไม่ได้เหรอ
เฮ้ยกวนตีนนะเนี่ย
เอ้าคนตีนตรงไหน
ถ้าตกไปเจอที่นู่นแค่นี้แหละ
เอ้า
ไม่เอาน้องเลย ไม่เว้ย มึงฟังกูนะ มันตาไฟไอสัตว์ ไอเหี้ย วันนี้ทั้งวันเนี่ยไอ้เหี้ย พอกูไปกับลิลลี่เนี่ยเสือกโทรมาไอ้เหี้ย ทั้งวันน่ะไม่โทร ไอสัตว์ ให้มันไปเองไอ้เหี้ยกูส้นตีนแล้วปกติอะเออมันไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย พอกูไปกับสาวเท่านั้นแหละไอ้สัตว์แหนฟอร์มโทรมานะไอ้เด็กเหี้ย ครับตกไปเจอที่นู่นเด้อ พอมีสาวลืมน้อง เออแล้วแต่จะพูดละกัน นอนกี่โมงอะเธอวันเนี้ย
เออ อืมไม่รู้อ่ะเท่าเมื่อวานมั้ง
เท่าเมื่อวาน เท่าเมื่อวานคือกี่โมง
ก็ไป
ฮัลโหล
มึงจะไปตกปลาเหรอวะ
ฮัลโหล เสียงเบา
จริงเปล่า
เสียงเบา ได้ยินไหมเนี่ย
เออดีแล้ว
ว่าไง
ฮัลโหล
ได้ยินแต่เสียงเบา เบามาก
เล่าไปไปที่แบบ
เออกำลังไปตกปลาว่าไง
อืม
อะไรกันวะพอกูไปฟาร์มอะไรเนี่ยโทรกันมาบึมเลยอะไรเนี่ย
ไม่พี่ตาเหรอ
เออถ้าจะตกก็มาแค่นั้นแหละเดี๋ยวตกปลา
เฮ้ยส่งมาพี่
เออส่งให้ เขาว่าเขาโดนตระกูลอุจิวะว่ะเธอ
ทำไมอ่ะ
ตระกูลอุจิวะไงเปิดเด้นไง
อ๋อ
เธอรู้ไหมน้องสาวเขามันฟาร์มมาทั้งวัน
อืม
อืมเขาไม่ได้แวะไปหาใช่ไหม
อ่า
อืมแล้วเขาชวนเธอไปตกปลาใช่ไหมน้องสาวเขาโทรมาบอกมารับหน่อย
เอ้าแต่ก็ไปหาดีเดี๋ยวเขาไปตก
ไม่เขาบอกเอาร้อยยี่สิบโลมาไม่คือคนมันจะมาฟาร์มมันก็ต้องเอาร้อยยี่สิบโลมาปะวะ ห้าร้อยโลใช้เหยื่อกี่ตัวเธอ
ห้าร้อยสามสิบห้าร้อยยี่สิบห้า
ห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่ เธอก่อนหน้านี้มันแปดร้อยเลยเนาะ
โอ้โห อือหือ บอกเลยว่าโดนขโมยรถไปที เท่ากับอ่วม
ร้องไห้ เอ้า คือไม่มีศพเธอหรอเขาจะได้หิ้วไป
ฮะไม่มีอะดีแล้ว
ไม่เขาจะได้ได้ตายไงเธอ
ไม่มีอะดีแล้ว เหมือนอยู่ในเมืองกันอะอยู่ training กันหมดเลย
เอา เอา อะไรอะ
<laughs> บอลตอตตั้มอยู่ training กันหมดเลย
อดได้เลย
เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ก็นึกว่าจะไม่เบรกแล้ว เธอคันนี้มาเปิดไทยรถได้ปะ
ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดได้แค่สองสี่
สายฟ้ามากับใครอ่ะ
มาคุณลิลลี่ครับ
เย้มากับสาวว่ะเอาว่า
อ้าวลุงสำรายมาไม่ถึงอีกเหรอ
ไม่เห็นเลย
เธออันนี้นะเขาชื่อนะแปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขาชื่อลิลลี่นะ
สวัสดีครับ
เธอมันขึ้นไปยืนบนรถไม่ได้หรอทำไมมันรู้สึก แคบจังวะตรงนี้
ต้องเอาต่อข้างๆกัน
ใช่ใช่เอาแล้วน้ำจอดข้างๆดิ ได้ล็อกปะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลองก่อน มุมมองที่หนึ่งเธอ ฮัลโหล
โอ้คนนี้อยู่ใคร
โทรแรกหนาเนี่ย
ส่งโน้ตได้ไหม
เสียงเบา
ส่งโน้ตได้ไหมล่ะ
เออส่งให้ เออ แต่ละคน ถ้ามึงฟังกูอยู่ใน stream นะไอ้เหี้ยหมูถ้ามึงมาปั่นกูนะไอ้สัตว์กูจะไม่คุยกับมึงเลยอีเหี้ย มึงฟังกูนะไอ้สัตว์ แล้วทำไมเธอถอดสูทอ่ะวันเนี้ย
เออเบื่อ
เบื่อ
อืม
เบื่ออะไรอ่ะ
เบื่อสุดไง
อารมณ์ไหน ปกติเห็นใส่ตลอด
อ๋อก็อยากถอดมั่ง
อันนี้เขาเรียกว่าหูอะไรอ่ะเธอที่จะใส่อยู่อะ โบที่จะใส่อยู่อะ
นั่นคือ อะไรอ่ะ อืมเขายังไม่รู้เลยมันคือตัวอะไรอะหมาเหรอ
อืม
อ๋อโอเค น่ารักจะตาย
ทำไมนากาซากิเขาเปลี่ยนสีสูทอ่ะ นี่เปลี่ยนไปใช้สีม่วง
อืมเขา เขาไม่รู้เลยอ่ะไม่เปลี่ยนเหรอ
ก็นั่นไงเปลี่ยนเป็นสีม่วงอะ ปกติเห็นใส่สีเขียวมิ้นท์อ่ะ ใช่ปะ
ใช่เหรอ
ใช่
เขาไม่เห็นอ่ะ
ใช่ดิเขาจำไม่ผิดหรอก
ไซยาไนด์เปล่า
หรือเปล่าวะ อืมไม่น่าใช่แล้วล่ะ ไม่คิดจะไปขึ้นเกาะบ้างเหรอ
ไปแม่พรุ่งนี้ก็มาเลยเหรอ จะไม่ไปเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขับอะไรแรงขนาดนั้นน่ะ
ฮะ
ฟังเพลงเปล่าเธอ
เปิดเหรอ
ลืมให้ลำโพงพี่ปอนไปเธอมีลำโพงปะ
ไม่มี
ลุงขับอะไรแรงขนาดนั้นน่ะลุง
ฮะ
ขับอะไรแรงขนาดนั้นน่ะ
<laughs>
เหินเวหา
วันนี้ลูกชายลุงไปไหนอะไม่เห็นเลยอะ
เออมันไปไหนวะไอ้กุ้งอ่ะ
เมื่อวานมันอยู่มันอยู่กับผมยันไอ้นี่เลยอะ
เช้าเลยเหรอ
อืมตกปลายันเช้าอะ
โอ้ เช้าเหมือนกันน่ะ ได้ไปทำงานสองวันแล้วเนี่ย ตื่นไม่ทัน ใครอ่ะสายฟ้าคนน่ะ
หืมเขาชื่อลิลลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เมียสายฟ้าเหรอครับเนี่ย
อืม
ลิลลี่
ครับ
ไม่ต้องเขินครับ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายครับ
<laughs>
ถ้าเป็นเมียก็บอกเป็นเมียนะฮะ หรือว่า ยังไม่ได้เป็นครับหรือว่าแบบอ่าอ๋อ
ยังครับยังยัง
ก็ออนาคตเมียใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ใช่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่แน่ใช่ไหม พรุ่งนี้ใช่ปะอนาคตอ่ะ
พูดไป
ขำแบบนี้เขินใช่ไหมครับเนี่ยเท่าที่ฟังอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเขินอยู่นะ
เปล่าค่ะไม่ได้เคย ไม่ใช่ค่ะ
ยิ้มมุมปากกันนะ
นี่
แก้มปีเลยอ่ะ ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมผมถึงรู้อะครับ
ทำไมอะคะ
ผมเห็นแค่เห็นคุณเขินเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าคุณแบบอยากได้แบบ อยากมีแบบแฟนแบบสายฟ้า แต่ถ้าคุณไม่ชอบแบบ สายฟ้าเนี่ยหมวกเหลืองข้างๆผมเนี่ยก็ก็ยังโสดอยู่นะครับ
เอ้ยเขาอืมลุงชี้ไม่ดูเลยเขามาใครน่ะ
เออว่ะ เฮ้ยคนเด็กคนนั้นสิบสี่เอง
อ้าวเหรอหลานเหรอ
ใช่ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
น้ามากับหลานเหรอนะ
ไม่เปลี่ยนรสนิยมแล้วไอ้แป๊ะ
บ้ามาเจอเขาที่นี่มาถามเขา
อ๋
อืม
เฉย
อ
เดี๋ยวนี้เล่นเด็กแล้ว
เล่นเด็กไอ้เฮียนะติดคุกจะดิ ทักทายเขาเฉยๆเห็นเขาตกคนเดียวไง
ที่เงียบหายไปที่เงียบหายไปไม่ใช่แล้วมาจีบเด็ก
อุ้ยขอโทษ
จีบเด็กไอ้เฮีย
เธอแว่นเขาหลุดเลย
กูไม่ได้จีบเขา
ขอโทษค่ะ
เธอตาเขาม่วงเลยเนี่ย
เฮ้ยสายฟ้าเต็มแล้วอะ
โอ้โอ
โอ้เลย
โอ้โอครับ
มันไม่ใช่รถกูรถสายฟ้า สายฟ้าเต็มแล้ว
แป๊บหนึ่งลุง เอ้ยลุงอุ้มผมหน่อย
สไลด์สไลด์ โอ้ เฮ้ยทำไมเลือดมันลดเยอะจังวะ โอ้แบบกระเด็นอ่ะกระเด็นแล้วเลือดลดเกือบครึ่งหลอดอ่ะ เลขเลขเลข
มาดึงมาดึงผมเก็บก่อนมาดึง เลขสี่ห้าหกลุง สี่ห้าหกสี่ห้าหก
โอ้โหโดนโดนแบบขับชนยังไม่ลดขนาดเนี้ย
ไปตกมาตอนไหนวะทำไมเต็มแล้ววะ
อืม
ฮะ ไปตกมาตอนไหนนี่
ตาตกเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอไปตกมาตอนไหน
กี้
มันเต็มไปยังอะ
ธรรมดาคนมีสูตร
สูตรก็เครียดแล้ว ไวเกิน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเปิดโปร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกมาตกก็ตั้งแต่กลางวันแล้วไม่ได้ไปขาย
อ๋อโอเคโอเคอ๋อคือตกทิ้งไว้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่มาแบบมาตกแล้วก็ขี้เกียจก่อน
อืม
อ่า
ไม่ต้องล็อกหรอกมั้งรถพังใครมันคงไม่มีคนขโมยหรอก ลุงเรียกช่างมายังอะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เอ้ย
ไปเอาเป่าไว้ไหนมาใส่อ่ะ
เอ้า โค้ด
อ้าวใครเนี่ย ใครอีกเนี่ยคนเนี้ย
ฮะ อันนี้น้องสาวชื่อเอลิ
สวัสดีครับ
ใช่เหรอน้องสาวเหรอ
น้องสาวน้องสาว
แน่นะ
เออน้องสาว
เออจีบขึ้นมานะบอกเป็นเมียนะไม่เอานะ
น้องสาว
โอ้โหพี่สายฟ้า
รูดไปยืนตัวพี่รุนไป
ไหนอะ
อ้ำ เออ ฉลาดจริงน้องกู เอเลียเปลี่ยนมุมมองที่หนึ่ง
แล้วว่าว่าที่เมียสายฟ้าชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่
ใช่ค่ะ
หวานไหมครับ
หมายถึงอะไรคะ
อ๋ออันนั้นลิ้นจี่
ใช่
ครับ
เอลิ เอลิ
ว่าไง
อันนี้เขาชื่อลิลลี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะฮะ สวัสดีครับ
อันนี้น้องสาวเขาชื่อเอลิ
อืม
อ้ายกูเบื่อไอ้พวกรูปหล่อจังเลยเว้ย
อะไรลุงเป็นไรเนี่ย ลุงเป็นไรเนี่ย
นี่เลย มีสาวมาด้วยอะแต่ละคน ไอ้นั่นก็แบบเปลี่ยนรสนิยมไปจีบเด็กสิบสี่ เห็นว่าไอ้หมวกเหลืองอะ
อืม ตอนแรกผมเห็นเขายืนอยู่บนรถอ่ะเขาเริ่มขยับเข้าไปเรื่อยๆ
<laughs>
อืม
โอ้ย ว่า อยู่ตกปลา ใคร
น่าจะไม่เกินสามวันอะประหารนะดูทรงแล้ว
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่เธอ
น้องในแก๊ง ฮัลโหลการ์ด การ์ด อยู่กับใครอ่ะ
เอลิ
ว่าไง
ทำไมทำเสียงงั้นนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวกูว่าไม่ใช่น้องแล้วแหละกูดูทรงเลยเนี่ย
น้อง พี่ถามว่าทำไมทำเสียงงั้น
ตกลง
ทำไมอ่ะ
พี่หมูมึงต้องพี่หมูมึงต้องขึ้นจากรถแวนมุมมองที่หนึ่งกระโดดขึ้นมา ทำไมอะไรเป็นไร
เปล่านี่เปล่า
ถ้าน้องมันจะแบบออกอาการหึงหวงพี่กันอย่างนี้เด้อ ยังไงเนี่ยสายฟ้า
อะไรยังไง
ตกลงน้องหรืออะไรเนี่ย
น้อง
<laughs>
เอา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  แล้วแปะจะคุยกับเขาก็ไม่ต้องต่อยเขาก็ได้จริงๆอ่ะคุยกับเขาดีๆก็ได้
เอาแล้ว กู กูดูทรงแล้วน่าจะฉุดแล้วแต่ดูทรงอะ
ใช่แล้วไม่ใช่
มึงจะฉุดเข้ารถตู้ดำใช่ไหม
เออ รถตู้ดำจอดข้างๆด้วยคุณผู้หญิงระวังนะครับ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้